สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยบางทีมันเหมือนวนๆอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ ความโกรธ ความเศร้า ความกังวลอะไรพวกนี้
อืม ใช่เลยค่ะ เป็นกันทุกคนนะคะ
ทั้งที่เราจริง ๆ ก็แค่อยากสงบ อยากมีความสุขจากข้างในใจแท้ ๆ เลยนะ
ค่ะ
แต่ทำไมมันดูแบบห่างไกลจังเลยคว้ายากจัง ทั้งๆที่มันน่าจะเป็นเรื่องธรรมดาของเราด้วยซ้ำ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ สภาวะแบบนี้จริง ๆ มันเป็นประสบการณ์ร่วมของพวกเราเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะ โดยอ้างอิงจากแนวคิดในหนังสือเล่มหนึ่งที่มีอิทธิพลมาก ชื่อว่า Letting Go: The Pathway of Surrender หรือถ้าแปลไทยก็ปล่อยวาง วิถีแห่งการยอมจำนน คนเขียนคือดรเดวิดอาร์ฮอว์กินส์ท่านเป็นทั้งจิตแพทย์ แล้วก็เป็นนักวิจัยด้านจิตสำนึก เป็นครูทางจิตวิญญาณด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นการพูดคุยของเราวันนี้ก็คือ จะมาเจาะลึกเรื่องกลไกสำคัญที่หนังสือพูดถึงเลย คือคำว่าการปล่อยวาง หรือการยอมจำนนเนี่ยแหละ
ค่ะ
ว่ามันทำงานยังไงกันแน่ แล้วมันจะช่วยให้เราก้าวข้ามไอ้สิ่งที่มันติดติดค้างๆในใจเราได้ยังไง จนไปเจออิสรภาพจริง ๆ ได้ยังไง เราจะลองดูกันตั้งแต่แนวคิดเลย วิธีรับมือความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ผลที่ได้ด้วย
ดีเลยค่ะ เพราะจุดที่ดรฮอว์กินส์ชี้ให้เห็นเป็นอย่างแรกเลยก็คือ ปัญหาความทุกข์ส่วนใหญ่ของเราเนี่ย มันไม่ได้มาจากตัวคำคิดตรงๆนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่มันมีรากมาจากความรู้สึกที่เราอาจจะเก็บกดไว้ หรือซ่อนอยู่ข้างหลังความคิดพวกนั้นอีกที ความรู้สึกนี่แหละค่ะ ตัวดีเลยที่ขับเคลื่อนความคิดเป็นร้อยเป็นพันเลย
โอ้โห อย่างนี้นี่เอง งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติคนเราเนี่ย มักจะสะสมพลังงานความรู้สึกที่ไม่ดีไว้ข้างใน
ใช่ค่ะ
ความกลัว ความรู้สึกผิด ความโกรธ พวกนี้มันไม่ได้หายไปไหน แต่กลับก่อตัวเป็นความทุกข์ เป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือทำให้เราต้องคอยหนีมันตลอดเวลา
ถูกต้องเลยค่ะ ดรฮอว์คินส์ย้ำเลยว่า ความเจ็บปวดทางใจเนี่ยมาจากพลังงานของความรู้สึกที่เราไม่ยอมรับมัน เก็บมันไว้นี่แหละ ไม่ใช่ตัวความคิดเพียวๆนะคะ มันมีทฤษฎีจิตวิทยาอย่างเกรลาเวเลตก็บอกคล้ายๆกันว่า ความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวจัดระเบียบความคิดความทรงจำเราเลย ลองนึกภาพสิคะว่า ความรู้สึกเดียวนะ สร้างความคิดตามมาได้เป็นพันๆเรื่องเลย
โห นั่นแปลว่าพลังงานชีวิตเราส่วนใหญ่ อาจจะหมดไปกับการพยายามดิ้นรนหนีความรู้สึกข้างในนี้เอง
ใช่ค่ะ
แทนที่จะไปจัดการที่ต้นตอจริง
ใช่เลย เราสร้างกลไกป้องกันตัว สร้างวิธีหลีกหนีที่ซับซ้อนมากๆขึ้นมา แค่เพื่อจะไม่ต้องไปเจอกับความรู้สึกที่เราไม่ชอบ ซึ่งสุดท้ายมันก็แก้ที่ปลายเหตุอยู่ดีค่ะ
ๆ แล้วทางออกที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอก็คือ กลไกการปล่อยวาง หรือ surrender นี่เอง มันคืออะไรกันแน่ครับ ฟังดูเหมือนจะง่าย ๆ นะ แแต่จริง ๆ มันมีความหมายลึกกว่านั้นหรือเปล่า
จริงๆ แล้วนะคะ กลไกเนี่ยมันเรียบง่ายจนน่าตกใจเลยค่ะ มันคือการอนุญาตให้ความรู้สึกนั้นๆนะคะ มันปรากฏขึ้นมาในตัวเราเลย แบบเต็มที่ โดยที่เราไม่ต้องไปต่อต้าน ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพยายามคิดหาเหตุผลว่าทำไม หรือพยายามไปเปลี่ยนมัน
แค่รับรู้
ใช่ค่ะ แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น รับรู้พลังงานความรู้สึกนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันค่อยๆไหลผ่านไป คลายตัวออกไปเองตามธรรมชาติ
ฟังดูเหมือนเป็นความสามารถที่เรามีอยู่แล้วเลยนะครับ ไม่ใช่เทคนิคอะไรใหม่ที่ซับซ้อนเลย แค่อนุญาตให้รู้สึก
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักคือแค่นั้นเลย มันเป็นกลไกเยียวยาตัวเองตามธรรมชาติที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปคิดเลยค่ะ ว่าจะทำยังไงแค่ทำมันคือหยุดต่อต้านความรู้สึก แล้วยอมให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นณตอนนั้น
แต่ที่สำคัญคือต้องแยกการปล่อยวางออกจากการรับมือแบบอื่นที่เราคุ้นๆกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นการเก็บกด อันนี้คือทำเป็นไม่รู้สึกไปเลย
ค่ะ
หรือการแสดงออกแบบแรงๆ ระเบิดอารมณ์ออกมา
อืมอืม
หรือการหลีกหนีไปหาสิ่งอื่นทำแทน
ชัดเจนมากค่ะ การเก็บกดก็เหมือนเราเอาขยะไปซุกไว้ใต้พรมไงคะ รอวันมันล้นออกมา ส่วนการแสดงออกแบบไม่ควบคุม ก็สร้างปัญหาให้ทั้งตัวเองทั้งคนอื่น แล้วการหลีกหนีเนี่ยไม่ว่าจะไปทำงานหนัก หาอะไรสนุกสนุกทำ ดื่มเหล้าหรือใช้ยาเสพติด มันก็แค่เบี่ยงเบนความสนใจไปแป๊บเดียว ไม่ได้เข้าไปจัดการกับพลังงานความรู้สึกที่ต้นตอจริง ๆ เลยค่ะ
จริงด้วยครับ คนมากมายพยายามหาทางแก้จากข้างนอกเยอะแยะเลย ในหนังสือก็ลิสต์ไว้เพียบ ตั้งแต่ไปทำสมาธิ ไปบำบัด ปรับอาหาร ฝึกพลังจิต ดูดวง เข้าร่วมกลุ่มนู้นกลุ่มนี้
อือฮึ
ซึ่งมันต่างจากการปล่อยวางที่เป็นการทำงานกับข้างในเราโดยตรง
วิธีภายนอกพวกนั้นก็อาจจะมีประโยชน์ในมุมของมันนะคะ แต่การปล่อยวางเนี่ยคือการเข้าไปจัดการกับพลังงานของความรู้สึกโดยตรงเลย ซึ่งตามแนวคิดของดรฮอว์กินส์เนี่ยแหละ คือต้นเหตุหลักของปัญหาทั้งหมด
โอ้ เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในหนังสือเลยคือ มาตรวัดระดับอารมณ์ หรือ Map of Consciousness ที่ดรฮอว์กินส์คิดขึ้นมา แนวคิดนี้มันคืออะไร และมันช่วยให้เราเข้าใจการปล่อยวางได้ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
แนวคิดหลักๆ ของ Map of Consciousness ก็คือทุกอย่างในจักรวาล รวมถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ย มันสั่นสะเทือนด้วยพลังงานในระดับที่ต่างกันไปค่ะ ดรฮอว์กินส์เสนอว่าเราสามารถวัดเทียบระดับพลังงานพวกนี้ได้ เป็นสเกลแบบลอการิทึมตั้งแต่ 1 ถึง 1,000 ยิ่งระดับพลังงานสูง ก็ยิ่งสะท้อนสภาวะที่เป็นบวก มีพลังแล้วก็ส่งผลดีต่อชีวิตมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เหมือนการจัดอันดับพลังงานของสภาวะจิตใจเราใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอจะนึกภาพออกเลย ว่าพลังงานของคนที่กลัวมากๆ กับคนที่เต็มไปด้วยความรักมันต้องต่างกันสุดๆ แล้วภาพรวมของระดับพลังงานพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ มีกลุ่มไหนบ้าง
เราแบ่งคร่าวๆได้ค่ะ ระดับพลังงานที่ต่ำกว่า 200 เนี่ย จะเป็นกลุ่มอารมณ์เชิงลบ ดรฮอว์กินส์เรียกว่าสภาวะของ force คือเป็นพลังที่มันบีบๆเราจำกัดเราทำให้เรามองโลกในแง่ลบ เริ่มจากต่ำสุดๆเลยนะคะ เช่น ความละอาย shame ระดับแค่ 20 เอง รู้สึกไร้ค่ามากๆ ใกล้ตายเลย
โห ต่ำมาก
ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกผิด guilt 30 อันนี้ก็โทษตัวเองโทษคนอื่น ความเฉยเมยสิ้นหวัง apathy 50 นี่คือหมดอาลัยตายอยากทำอะไรไม่ได้แล้ว ความเศร้าโศก grief 75 จากการสูญเสียเสียใจ ความกลัว fear 100 อันนี้จะมองเห็นแต่ภัยอันตรายรอบตัว ความปรารถนา desire 125 อันนี้เป็นความอยากที่รุนแรงไม่รู้จักพอเหมือนการเสพติด ความโกรธ anger 150 ก็จะขุ่นเคือง เกลียดชัง อยากแก้แค้น และสุดท้ายในกลุ่มลบคือความทะนงตนหยิ่งผยอง pride 175 อันนี้แม้จะดูเหมือนมีพลังขึ้นมาหน่อย แต่จริง ๆ มันเปราะบางมาก เพราะต้องคอยเปรียบเทียบกดคนอื่นให้ต่ำกว่าตลอดเวลา
โห กลุ่มพลังงานต่ำพวกนี้ฟังดูก็รู้เลยว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตเราชัดๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจุดเปลี่ยนล่ะครับ จุดที่มันจะดีขึ้นอยู่ตรงไหน
จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่ระดับความกล้าหาญ courage ค่ะ ที่ระดับ 200 นี่เป็นระดับแรกเลยที่พลังงานมันพลิกจากด้านลบ force มาเป็นด้านบวกที่เรียกว่า power เป็นจุดที่เราเริ่มยืนยันตัวเองได้ว่า เออ ฉันทำได้นะ เริ่มเห็นพลังในตัวเอง ไม่ใช่แค่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์หรือความรู้สึกอีกต่อไป ตรงนี้มีเรื่องน่าสนใจคือดรฮอว์กินส์มีการใช้เทคนิคที่เรียกว่า muscle testing อะค่ะ
อ๋อ การทดสอบกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ เพื่อสาธิตให้เห็นเลยว่า พอจิตเราเป็นบวก power ร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นทันที แต่พอจิตเป็นลบ force ร่างกายจะอ่อนแอลงเลย มันเป็นการแสดงผลของระดับพลังงานที่จับต้องได้เลยนะคะ
น่าทึ่งมากครับ แสดงว่าการก้าวข้ามระดับ 200 ขึ้นไปได้เนี่ย คือการเข้าสู่โซนพลังงานที่มันสร้างสรรค์ เป็นบวกมากขึ้น มีระดับไหนที่น่าสนใจอีกบ้างครับ พอพ้น 200 มาแล้ว
ใช่ค่ะ พอเรากล้าที่จะเผชิญหน้า แล้วก็ปล่อยวางความรู้สึกเชิงลบได้แล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆไต่ระดับพลังงานสูงขึ้นไปอีก เช่น ความเป็นกลาง neutrality 350 อันนี้จะเริ่มยืดหยุ่น ไม่ค่อยตัดสิน พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ความเต็มใจ willingness 310 ก็จะมองโลกในแง่ดีขึ้น มีพลังอยากทำนู่นทำนี่ และที่สำคัญมากๆเลยคือการยอมรับ acceptance 350
การยอมรับ
ค่ะ จุดนี้คือจุดที่เราสามารถให้อภัยได้จริง ๆ เข้าใจว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ปล่อยวางการต่อต้านได้หมดเลย
การยอมรับนี่เองที่ดูเหมือนจะเป็นประตูบานใหญ่เลยนะครับ สู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ จากนั้นก็จะมีระดับเหตุผล reason 400 ที่เราใช้ตรรกะการวิเคราะห์เข้ามาช่วย แล้วก็สูงขึ้นไปอีกคือความรัก love 500 อันนี้เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็นความเมตตา การเห็นคุณค่าในทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่รักแบบหนุ่มสาวอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจครับ ความรักในที่นี้มันกว้างกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย ทั้งรักเพื่อนมนุษย์ รักสัตว์ รักในอุดมการณ์อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เหนือขึ้นไปอีกก็เป็นความสุขปิติ joy 540 อันเนี้ยเป็นความสุขสงบจากข้างในจริง ๆ สันติสุข peace 600 เป็นสภาวะที่สมบูรณ์แล้ว และสูงสุดคือการรู้แจ้ง enlightenment 700ถึง1,000 อันนี้คือสภาวะที่แบบเหนือคำบรรยายไปแล้ว การเข้าใจ map of consciousness เนี่ยมันช่วยให้เราเห็นภาพว่าการปล่อยวางมันไม่ใช่แค่การจัดการอารมณ์ไปวันๆนะคะ แต่มันคือกระบวนการที่เรากำลังยกระดับสภาวะจิตสำนึกของเราให้สูงขึ้น ให้เป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ชัดเจนมากครับ เห็นภาพรวมเลย เห็นเป้าหมายของการฝึกปล่อยวางด้วย ทีนี้เราลองมาลงรายละเอียดกันดีกว่าครับ ว่าจะเอาหลักการปล่อยวางเนี่ยไปใช้กับความรู้สึกแย่ๆ ที่เจอบ่อยๆ ได้ยังไงบ้าง เริ่มจากระดับล่างๆ ก่อนเลย อย่างความเฉยเมยสิ้นหวัง apathy depression ที่หลายคนน่าจะรู้สึกติดหล่มอยู่ตรงนี้
ค่ะ ความเฉยเมยหรือ apathy เนี่ยนะคะ มันมักจะมีสิ่งที่เรียกว่าผลตอบแทนแฝงซ่อนอยู่
ผลตอบแทนแฝง
ค่ะ คือการที่เราได้เล่นบทเหยื่อไงคะ พอเป็นเหยื่อปุ๊บเราก็รู้สึกว่า เออ เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไร โทษข้างนอกได้หมด แล้วบางทีก็อาจจะได้ความเห็นใจจากคนอื่นด้วย การปล่อยวางตรงนี้คือต้องรู้ทันก่อนว่า เราได้อะไรจากการเป็นแบบนี้
อ๋อ ต้องรู้ทันเกมของตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็เลือกที่จะรับผิดชอบสภาวะข้างในตัวเอง ลองเปลี่ยนมุมมองจากฉันทำไม่ได้เป็น ฉันเลือกที่จะไม่ทำ อาจจะเพราะกลัวหรือไม่อยากรับผิดชอบ แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงความกลัวหรือความรู้สึกอื่นที่มันซ่อนอยู่ลึกๆ ใต้ความเฉยเมยนั้นค่ะ
การรู้ทันผลตอบแทนแฝงนี่น่าสนใจมากครับ เหมือนเราค่อยๆ แกะเปลือกเข้าไปเจอแก่นข้างในจริง ๆ แล้วพอเราข้าม apathy มาได้ด้วยการปล่อยวางความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ มันก็จะขยับไปเจอระดับอื่นใช่ไหมครับ เช่น ความกลัว ความโกรธ แล้วก็ใช้หลักการปล่อยวางกับมันต่อไปเรื่อยๆ
ถูกต้องค่ะ มันคือการทำงานกับความรู้สึกไปทีละชั้น ทีละชั้นเลย นอกจากนี้ในหนังสือก็ยังแนะนำให้ลองพาตัวเอง ไปอยู่ในสภาพแวดล้อม หรือคบหากับคนที่พลังงานบวกๆนะคะ คนที่มีทัศนคติที่ดี เขาเรียกว่าคบกับผู้ชนะอะไรแบบนั้น มันก็จะช่วยดึงพลังงานเราให้สูงขึ้นได้ด้วยค่ะ
แล้วสำหรับความเศร้าโศก grief ล่ะครับ ที่มันเกิดจากการสูญเสียการพลัดพราก อันนี้เราจะปล่อยวางมันยังไงดีครับ มันดูเป็นเรื่องยากนะ
รากฐานของความเศร้าโศกจริง ๆ ก็คือการยึดติดค่ะ attachment แล้วก็การที่เราปฏิเสธความจริงเรื่องความไม่เที่ยงแท้ พอเราสูญเสียสิ่งที่ยึดติดไป มันก็กระทบใจเรา เกิดเป็นความเจ็บปวดขึ้นมา วิธีปล่อยวางก็คือ ต้องอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเศร้าอย่างเต็มที่เลยค่ะ
อนุญาตให้เศร้า
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปต่อต้านมัน ไม่ต้องพยายามหาเหตุผล ไม่ต้องโทษใคร แค่ดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างซื่อสัตย์ที่สุด ดรฮอว์กินส์พบว่าถ้าเราทำแบบนี้นะคะ พลังงานความเศร้าเนี่ยมันจะค่อยๆ คลายตัวแล้วก็ผ่านไปเองในเวลาไม่นานด้วย อาจจะแค่ 10-20 นาทีเอง
เร็วกว่าที่คิดนะครับ
ค่ะ เทียบกับการที่เราเก็บกดมันไว้นะคะ อันนั้นอาจจะฝังอยู่เป็นปีๆเลย แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพเราได้จริง
มีตัวอย่างในหนังสือด้วยนี่ครับ ผู้หญิงที่ป่วยเรื้อรัง 22 ปี หลังจากแม่เสีย เพราะว่าเก็บกดทั้งความเศร้า ทั้งความโกรธแม่เอาไว้
ๆ ใช่ค่ะ
แสดงว่าการไม่ปล่อยวางความเศร้านี่ มันกระทบถึงร่างกายได้จริง
แน่นอนค่ะ เพราะพลังงานความรู้สึกที่ถูกกดไว้ มันไม่ได้หายไปไหนไงคะ มันสะสมแล้วก็แสดงออกมาทางร่างกายได้ วิธีป้องกันที่ดีก็คือเราต้องคอยสำรวจความยึดติดของเราอยู่เสมอ แล้วก็ฝึกเติมความสุขจากข้างในตัวเองให้เป็น แทนที่จะไปพึ่งพาสิ่งภายนอกอย่างเดียว
เข้าใจครับ มาถึงความกลัว fear กันบ้าง อันนี้เป็นอารมณ์พื้นฐานเลยที่ดูเหมือนจะซ่อนอยู่ในความรู้สึกแย่ๆอื่นๆ แทบทั้งหมดเลยนะครับ จะจัดการกับมันยังไงดี
ความกลัวนี้เป็นพลังงานที่ทรงพลังมากเลยค่ะ แล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะดึงดูดสิ่งที่เรากลัวให้เข้ามาในชีวิตเราด้วย อย่างที่ดรฮอว์กินส์บอกว่า what one holds in mind tends to manifest นะคะ
สิ่งที่อยู่ในใจเรามันจะปรากฏออกมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ สิ่งที่เรายึดถือไว้ในใจ มันมีแนวโน้มจะกลายเป็นจริง การปล่อยวางความกลัวก็คือต้องเผชิญหน้ากับมันตรงๆเลย
เผชิญหน้า
ค่ะ ให้อนุญาตให้รู้สึกถึงความกลัวในร่างกายเราเลย โดยไม่ต้องต่อต้านไม่ต้องหนี พอเรายอมรับแล้วก็รู้สึกถึงมันเต็มที่ พลังงานของความกลัว มันจะค่อยๆสลายไปเองค่ะ
ดรฮอว์กินส์เองก็เล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยนี่ครับ ที่เอาชนะความกลัวการพูดในที่สาธารณะแบบสุดๆ ได้ด้วยวิธีนี้ หรือเคสผู้ป่วยโรคกลัวที่ชุมชน agoraphobia ที่อาการดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ
อ๋อ ใช่ใช่เคสนั้นน่าสนใจมาก
ตอนนั้นดรฮอว์กินส์เหมือนจะหมดวิธีบำบัดแล้ว เลยตัดสินใจแค่ส่งความรักให้คนไข้คนนั้น
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งก็นำไปสู่ข้อสรุปที่ทรงพลังมากเลยว่า ความกลัวเยียวยาได้ด้วยความรัก
ความกลัวเยียวยาด้วยความรัก
ค่ะ เพราะพลังงานของความรัก Love 500 มันสูงกว่าพลังงานของความกลัว Fear 100 มาก ๆ การที่เราเข้าถึงสภาวะของความรัก การให้อภัยได้เนี่ย มันเลยเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในการสลายความกลัว แล้วก็ความรู้สึกเชิงลบอื่น ๆ ได้ด้วย
ลึกซึ้งมากครับ ต่อไปความปรารถนา desire อันนี้ดูเผินๆเหมือนจะดีนี่ครับ ทำไมถึงถูกจัดอยู่ในระดับพลังงานที่ค่อนข้างต่ำ 125 แล้วต้องปล่อยวางด้วยล่ะครับ
อ๋อ เพราะคำว่า desire ในที่นี้นะคะ มันหมายถึงความอยากที่รุนแรง ไม่รู้จักพอ แล้วก็เป็นแรงขับของการเสพติดนะคะ
อ๋อ ความอยากแบบนั้น
ค่ะ มันทำให้เราตกเป็นทาสของความอยากนั้น ไม่เคยรู้สึกพอใจจริง ๆ ความเชื่อที่ว่าเราต้องอยากมากๆ ถึงจะได้สิ่งที่ต้องการเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะตรงกันข้ามเลยนะคะ ความอยากที่มันรุนแรงเกินไป มันมักจะไปสร้างแรงต้าน แล้วก็ขัดขวางไม่ให้สิ่งนั้นเข้ามาหาเรามากกว่า
อ้าว เหรอครับ กลไกมันเป็นยังไงครับ การปล่อยวางความอยากแล้วจะทำให้ได้สิ่งที่ต้องการง่ายขึ้น
กลไกก็คือการเปลี่ยนจากการที่เรายึดติดกับผลลัพธ์มาก ๆ มาเป็นแค่ตั้งเป้าหมายกำหนดเจตนาของเรา แล้วก็ปล่อยวางความอยากที่จะต้องให้มันเป็นไปตามนั้นให้ได้นะคะ
ปล่อยวางความคาดหวัง
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเป็นทัศนคติว่า เออ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พอเราคลายความยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ลง พลังงานที่มันเคยต้านไว้มันก็หายไป มันก็เปิดช่องให้สิ่งที่เราต้องการ ซึ่งจริง ๆ มันสอดคล้องกับระดับพลังงานที่สูงขึ้นของเราอยู่แล้ว มันปรากฏขึ้นมาง่ายกว่าเดิมอีก เหมือนเรื่องที่ดรฮอว์กินส์เล่าว่าได้อพาร์ตเมนต์ในฝันหลังจากที่ปล่อยวางความอยากได้มันลงไปแล้วนั่นแหละค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกประเด็นนะคะ คือการแยกให้ออกระหว่างตัวสิ่งของจริง ๆ กับภาพลวงตาหรือ glamour ที่เราฉายทับลงไป บ่อยครั้งที่เราไม่ได้ต้องการของสิ่งนั้นจริง ๆ หรอก แต่เราต้องการความรู้สึกพิเศษ หรือการยอมรับที่เราคิดว่าของชิ้นนั้นมันจะให้เราได้
อ๋อ อยากได้ความรู้สึกไม่ได้อยากได้ของ
ใช่ค่ะ การปล่อยวางความยึดติดกับภาพลวงตานี่ก็สำคัญมากเหมือนกันค่ะ
ต่อมาคือความโกรธ anger ที่ระดับ 150 อันนี้จะจัดการยังไงดีครับ ไม่ให้เก็บกดจนป่วยหรือระเบิดออกมาทำลายความสัมพันธ์
ความโกรธนี่พลังงานค่อนข้างสูงนะคะ แทนที่เราจะเก็บกด หรือแสดงออกแบบทำลายล้างไปเลยเนี่ย หนังสือแนะนำให้ลองใช้พลังงานนั้นในทางสร้างสรรค์ดู หรือไม่ก็ปล่อยวางมัน โดยการอนุญาตให้รู้สึกถึงความโกรธนั้นเต็มที่เลย ไม่ต้องตัดสิน แล้วก็ลองมองให้เห็นผลตอบแทนเล็กๆ น้อยๆ ที่เราได้จากการโกรธ
มีผลตอบแทนอีกแล้ว
มีค่ะ เช่น รู้สึกว่าฉันถูก เธอผิด รู้สึกมีอำนาจเหนือกว่า อะไรแบบนี้ พอเราเห็นแล้วก็ปล่อยวางไอ้ผลตอบแทนเล็กๆ น้อยๆพวกนี้ได้ ความโกรธมันก็จะคลายตัวลงไปเองค่ะ
เหมือนกับว่าการที่เราโกรธใครสักคนเนี่ย มันผูกเราไว้กับเขาด้วยพลังงานลบๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การให้อภัย การปล่อยวางความโกรธเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นการปลดปล่อยตัวเราเองเป็นหลักเลยนะคะ มันนำมาซึ่งอิสรภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นด้วย มีตัวอย่างเรื่องใส่เสื้อเชิ้ตใหม่ในหนังสือ ที่วันแรกใส่ไปด้วยความคาดหวังมากๆ ซึ่งมี pride แฝงอยู่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เราจะได้สิ่งที่ต้องการเมื่อเราหยุดยืนกรานที่จะเอามัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่ระดับสุดท้ายในกลุ่มพลังงานลบแล้วครับ คือความทะนงตนหยิ่งผยอง pride ที่ 175 แม้จะดูดีกว่าความโกรธ แต่ทำไมมันยังเป็นลบแล้วก็เปราะบางอยู่ครับ
เพราะว่า pride เนี่ยค่ะ มันมีพื้นฐานมาจากความรู้สึกไม่มั่นคงข้างในลึกๆ มันต้องคอยเปรียบเทียบ ต้องคอยยกตัวเองให้สูงกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มันเลยเป็นสภาวะที่เปราะบางมาก แล้วก็เชื้อเชิญการโจมตีได้ง่าย อย่างที่เขาว่า pride goeth before a fall นะคะ
ยิ่งผยองยิ่งร่วงง่าย
ประมาณนั้นเลยค่ะ การปล่อยวาง pride เนี่ยไม่ใช่การไปกดตัวเองด้วยความรู้สึกผิดนะคะ แต่คือการเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของมัน ว่ามันก็เป็นแค่เกราะบางๆ ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องความกลัว ความรู้สึกไม่พอเพียงข้างใน แล้วก็เลือกที่จะวางมันลงอย่างเข้าใจ
เหมือนการเปลี่ยนมุมมองจากที่เคยคิดว่า นี่คือความคิดเห็นของฉัน ต้องปกป้องสุดฤทธิ์ก็เปลี่ยนเป็นแค่ นี่ก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะ รับฟังได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
หรือการไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ทรัพย์สินภายนอกจนเกินไป แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราปล่อยวางความทะนงตนลง สภาวะที่เข้ามาแทนที่ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน humility ที่แท้จริง ซึ่งมันไม่ใช่การดูถูกตัวเองนะคะ แต่มันเป็นความสงบข้างในที่เกิดจากการยอมรับความจริง ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ซึ่งเป็นสภาวะที่มีพลัง แล้วก็มั่นคงกว่า pride เยอะเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการปล่อยวางนี้มันส่งผลบวกไปทั่วเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์อย่างเดียว แต่รวมถึงการเติบโตด้านอื่น ๆ ด้วย
แน่นอนค่ะ ประโยชน์ของการปล่อยวางมันแผ่ขยายไปทุกมิติเลย ด้านอารมณ์และจิตใจ ก็คือมันแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆทำให้เราเติบโตขึ้น เปิดรับประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้มากขึ้น เหมือนชายวัยกลางคนในหนังสือที่ไม่เคยกล้าเต้นรำเลย พอปล่อยวางความอายปุ๊บ ก็เต้นได้ มีความสุข แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านอื่นเร็วมาก
แล้วด้านความสัมพันธ์ล่ะครับ
ก็ดีขึ้นค่ะ ความขัดแย้งมันลดลง เกิดความเข้าใจความรักที่ลึกซึ้งขึ้น บางทีก็เกิดเรื่องบังเอิญที่น่าแปลกใจที่เรียกว่า synchronicity ความสอดคล้องกัน เหมือนผู้บริหารคนนั้นที่ปล่อยวางความขัดแย้งในใจกับพนักงาน แล้ววันรุ่งขึ้น พนักงานคนนั้นก็มาลาออกไปเองอย่างสงบสงบเลย
โห น่าทึ่งมาก แล้วด้านความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาล่ะครับ
อันนี้ก็ดีขึ้นเหมือนกันค่ะ เพราะพอเราปล่อยวางความเชื่อที่มันจำกัดเรา หรือพลังงานลบที่มันปิดกั้นเราออกไปเนี่ย ความสามารถสัญชาตญาณของเรามันจะเฉียบคมขึ้น เกิดไอเดียเกิดแรงบันดาลใจใหม่ ๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลย ด้านสุขภาพ การปล่อยวางช่วยลดความเครียดสะสมได้ยังไงครับ
ความรู้สึกเชิงลบที่เราเก็บกดไว้นี่แหละค่ะ คือตัวกระตุ้นความเครียดเรื้อรังตัวสำคัญเลย ซึ่งมันส่งผลต่อระบบต่างๆ ในร่างกายเราหมด ตั้งแต่ฮอร์โมนไปจนถึงระบบภูมิคุ้มกัน มีดรฮันเซลเย่ที่อธิบายเรื่อง General Adaptation Syndrome หรือ GAS ไว้นะคะ ว่าร่างกายเราตอบสนองต่อความเครียดเรื้อรังจนอาจจะถึงขั้นหมดแรง exhaustion ได้เลย การปล่อยวางมันช่วยลดสภาวะความเครียดตรงนี้ลงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราที่เกี่ยวกับต่อมไทมัสทำงานได้ดีขึ้น เพราะจิตใจกับร่างกายมันเชื่อมกันลึกซึ้งมาก สิ่งที่จิตเรายึดถือไว้ ร่างกายมันก็ตอบสนองตามนั้นเลยค่ะ
เหมือนที่ดรฮอว์กินส์หายจากโรคเรื้อรังตั้งหลายอย่างด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
หรือเคสผู้ป่วย MS ที่อาการดีขึ้นมากหลังจากการให้อภัย ซึ่งก็คือการปล่อยวางความขุ่นเคืองรูปแบบหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่ประโยชน์สูงสุดเลยคือ ความสุขและสันติสุขที่เพิ่มขึ้นจากข้างในเราเอง
ใช่เลยค่ะ เป็นความสุขที่ไม่ต้องไปวิ่งหาจากข้างนอกอีกแล้ว แล้วมันทำให้เราใช้ชีวิตได้ราบรื่น เป็นธรรมชาติมากขึ้น สัมผัสสภาวะที่สูงขึ้นอย่างความรัก ความสงบสุขได้บ่อยขึ้นค่ะ
สรุปได้ว่ากลไกการปล่อยวางความรู้สึกเชิงลบ ผ่านการยอมจำนนที่ดรฮอว์กินส์นำเสนอใน Letting Go เนี่ย มันเป็นเครื่องมือข้างในตัวเราที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งง่ายในทุกด้านของชีวิตเลยจริง
เป็นการยืนยันเลยค่ะว่าคำตอบหรือการเยียวยาที่เราตามหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไหนไกลเลย มันอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละ รอแค่เราหันกลับมาใช้กลไกธรรมชาตินี้ เพื่อทวงคืนพลังแล้วก็อิสรภาพที่แท้จริงของเรากลับคืนมา
ๆ ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อ หรือลองทำดูไหมครับ
มีคำถามชวนคิดเล็กน้อยแล้วกันนะคะ จากแนวคิดที่ว่าความรู้สึกที่เราเก็บกดไว้เนี่ยแหละ เป็นเชื้อเพลิงให้ความคิดเรามันวนเวียนไม่รู้จบ แล้วก็ทำให้เราต้องคอยไปแสวงหาอะไรจากข้างนอกตลอดเวลา อยากให้ลองพิจารณาดูค่ะว่า มีความรู้สึกไหนไหม ความรู้สึกใดความรู้สึกหนึ่ง ที่ถ้าหากเราเพียงแค่หยุดพักสักครู่ ลองรับรู้แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่ดูในวันนี้เลย โดยที่ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องต่อต้านหรือพยายามจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน บางทีนะคะ การยอมรับง่ายๆ แค่นี้ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่จะค่อยๆ คลี่คลาย รูปแบบความคิดหรือปัญหาบางอย่างที่มันเรื้อรังอยู่ในชีวิตเรามานานก็เป็นได้นะคะ
เป็นคำถามที่โอ้โห ทรงพลังแล้วก็กระตุ้นให้ลงมือทำมาก ๆ เลยครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะศึกษาแนวคิดนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถหาอ่านได้จากหนังสือ Letting Go: The Pathway of Surrender โดยดรเดวิด อาร์ ฮักกินส์นะครับ